ดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองเราจะมาทบทวนความรู้ ผลการเรียนรู้ ข้อที่แปด ยอมรับและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างสันติ และพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ นักเรียนคิดว่าความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลเหล่านั้นเป็นยังไงนะคะ คนเราทุกคนเกิดมามีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ต้องการเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ในสังคมที่เราอยู่ทุกวันนี้มีทั้งคนที่เหมือนและแตกต่างจากเรา ดังนั้นเราจึงควรศึกษาความเหมือนและความแตกต่าง ศึกษาทำไมคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเรียนรู้ที่จะยอมรับผู้อื่นที่แตกต่างจากเราจะช่วยให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง เรามาดูนะคะ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบุคคลมีอะไรบ้าง เราจะอยู่ร่วมกับเขาได้อย่างไรนะคะ ความเหมือนและความแตกต่างนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ แบ่ง แบ่งเพศชายหญิงนะคะ เชื้อชาติไทย เชื้อชาติอื่น การพูดนะ สภาพสิ่งแวดล้อม แต่ละภาคจะไม่เหมือนกัน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลางนะ สุขภาพที่แข็งแรง คนที่มีโรคประจำตัว เราแตกต่างจากคนอื่นไหม ใช่ไหมคะ ความสามารถทางด้านร่างกาย เรามาดูนะคะ เชื้อชาติภาษาถิ่นกำเนิด ผู้ที่อยู่ในประเทศไทยก็มีความหลากหลายด้านเชื้อชาติภาษานะคะ ภาคเหนือก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง ภาคอีสานก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง ภาคกลาง ภาคใต้ และชนเผ่า ชนเผ่าก็จะเป็นชาวเลนะ ชาวเขา ความสามารถสมรรถนะทางด้านสังคม คนเราคนไทยนั้นนะคะ มีหลากหลายอาชีพ ทั้งเกษตรกร ทำนาทำไร่ แพทย์ ช่วยดูแลคนป่วย ทหาร ครู พ่อค้า ซึ่งทุกคนล้วนมีความสามารถและความถนัดในวิชาอาชีพต่างกันนะ ทุกคนก็จะมีความ สามารถของตัวเองคนเป็นครูก็จะมีความสามารถในด้านการสอน นักเรียนพ่อค้าก็จะมีความสามารถในการคิดค้า ค้าขายเอานั้นเข้ามาค้าขายกำไรขาดทุน ทหารก็มีความสามารถในการดูแลรักษาประเทศชาติ แพทย์ก็จะมีความสามารถในการรักษาคนป่วยเป็นโรคนั้นวินิจฉัยว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ ต้องกินยานี้ใช่ไหมคะ ทุกคนจะมีความถนัดในด้านอาชีพของตนเอง ในด้านศาสนาและความเชื่อ ผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยจะมีอิสระในการเลือกนับถือศาสนา มีทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ อิสลาม และศาสนาอื่นๆ แต่ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ สุขภาพร่างกาย แต่ละคนมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกายไม่เหมือนกัน บางคนอาจมีอวัยวะครบ แต่บางคนอาจพิการ แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้ โดยการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติได้อย่างไร การอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติในสังคมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกคนในสังคมต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกัน มีคุณธรรม จริยธรรมในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน รวมทั้งมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคม เช่น ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทุกครั้ง เวลามีงานทางศาสนพิธีในวันสำคัญของศาสนาที่ตนนับถือก็ต้องไปร่วมงาน ใช่ไหมคะ เรื่อง อ่า ช่วงนี้ใช่ไหมคะ มีงานวัน วันอะไรคะ ประเพณี เข้าพรรษา แล้วก็ไปนับถือทางศาสนาพุทธ แล้วก็ไปวัดนะคะ เรามาดูนะคะ ว่าเราจะมีแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างไร ที่จะอยู่ร่วมกับผู้ที่มีความคิดเห็นหรือผู้อื่นที่แตกต่างจากเรา ยอมรับความแตกต่างระหว่างตัวเรากับผู้อื่นนะ เรา เรามาจากครอบครัวทุกครอบครัวไม่เหมือนกัน เรามาเรียนหนังสือร่วมกัน เราต้องยอมรับความแตกต่างระหว่างตัวเรากับเพื่อนๆนะคะ รู้จักแบ่งปันช่วยเหลือนะคะ เรามีเพื่อนไม่มีเราก็แบ่งปัน เพื่อนลืมดินสอมาเราก็แบ่งปันให้เพื่อนยืมดินสอยืมยางลบนะคะ ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่นที่แตกต่างจากเรา เราจะไม่นินทาเขาว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ว่านะคะ รับฟังความคิดเห็นคนอื่นและเปิดใจ รับฟังความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เราจะไม่ปิดกั้นตัวเองเหมือนกบในกะลา เราจะรับฟังความรู้ใหม่ๆเข้ามา ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ เราคิดว่าเรารู้มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอย่าทำตัวเองให้เป็นคนที่น้ำเต็มแก้วนะคะ พูดจาสุภาพไพเราะกับผู้ที่แตกต่างจากเรา รู้จักหน้าที่ของตนเองและปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ ไม่รังแกทำร้ายหรือกลั่นแกล้งคนที่อ่อนแอกว่า วันนี้นะคะ เป็นการทบทวนเรื่องความเหมือนที่แตกต่างและความแตกต่างระหว่างบุคคล เพราะฉะนั้นนักเรียนก็รู้ว่าแนวทางการอยู่ร่วมกับคนอื่นที่แตกต่างจากเราทำยังไงนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ชั่วโมงหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดี